สืบสานตำนานมวยไทย ให้ก้องไกลสู่สากลโลก สานมวยไทย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ถ้าใครกดแล้วขอให้ร่ำให้รวยตลอดไปครับ สำหรับวันนี้ครับก็ยินดีต้อนรับสู่รายการจับเข่าคุยของแฟนมวยอีกเช่นเคยครับ ซึ่งวันนี้ครับก็อยู่กับคู่มวยในฝันอีกแล้วครับ ซึ่งอย่างที่เราทราบกันไปนะครับว่ารุ่นแบนตัมเวทในกติกามวยไทยครับ ณ ตอนนี้ทางด้านนิโค คาริโลครับขึ้นมาเป็นผู้ท้าชิงอันดับ 1 รั้ง ranking ในอันดับ 1 ครับ ซึ่งทางด้านเจ้าตัวเองครับยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ครับ เลยไม่สามารถขึ้นชิงกับทางด้านโจนาธาน แฮกเกอร์ตี้ตามที่ ranking ได้กำหนดเอาไว้ครับ ซึ่งในเรื่องของอาการบาดเจ็บนั้นครับ เรียกได้ว่าไม่มีใครจะหลีกเลี่ยงได้อย่างแน่นอนครับสำหรับนักมวยครับ เพราะว่าเป็นกีฬาที่ใช้ร่างกายครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าร่างกายไม่เต็มร้อยก็ไม่อาจขึ้นชกได้อย่างแน่นอนครับ ซึ่งหลังจากที่โจนาธาน แฮกเกอร์ตี้ครับได้ป้องกันแชมป์โลกมวยไทยในครั้งแรกที่ต้องเจอกับทางด้านฟิลิเป้ โลโบในศึก ONE Fight Night ที่ 19 ที่ผ่านมานี่ครับ ซึ่งทางด้านโจนาธาน แฮกเกอร์ตี้ครับก็สามารถป้องกันแชมป์โลกไว้ได้สำเร็จครับ ซึ่งหลังจากที่จบการแข่งขันลงไปครับนิโค คาริโลครับถึงแม้ว่าตัวเองจะมีอาการบาดเจ็บอยู่ แต่ก็ได้สื่อสารกับสื่อนะครับว่าประมาณว่าคิวต่อไปนั้นคือผมนะครับ เพราะว่าผมเป็น ranking อันดับหนึ่งในการท้าชิงครับ ซึ่งไฟต์ล่าสุดของทางด้านนิโคนั้นครับก็ถือว่าพลิกอรหันต์ครับกับทางด้านน้องโอฮาม่ามวยไทยครับ เรียกได้ว่าสู้กันได้อย่างสุดมันเลยครับ ก็เรียกได้ว่าครับสำหรับนิโค คาริโลครับแล้วก็ทางด้านโจนาธาน แฮกเกอร์ตี้นั้นณตอนนี้ครับถือว่าเป็นคู่มวยที่น่าดูสุดๆครับ เพราะว่าศักดิ์ศรีของการป้องกันแชมป์แล้วก็ผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งเรียกได้ว่าครับเหมาะสมกันจริงๆครับสำหรับคู่นี้วัดกันไปเลยครับว่าไผเป็นไผครับ ซึ่งวันนี้เองครับแอดมินก็จะพาทุกท่านไปฟังเสียงของแฟนมวย ทัศนคติของพี่แฟนๆมวยครับ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคู่นี้โจนาธาน แฮกเกอร์ตี้กับทางด้านนิโค คาริโลถ้าเกิดว่าได้ชิงแชมป์ชิงเข็มขัดกันจริงๆครับ เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของพี่ๆแฟนมวยพร้อมๆกันเลยครับ มาในคอมเมนต์ที่ 1 เลยครับ ไม่เคยมองว่าโจนาธาน แฮกเกอร์ตี้เป็นยอดมวยอะไรเลยนะครับ เจอนิโค คาริโลเมื่อไหร่แชมป์หลุดอย่างแน่นอนครับ ท่านต่อมาบอกว่าคู่นี้ถ้าเจอกันครับโจนาธาน แฮกเกอร์ตี้กับทางด้านนิโคแน่นอนครับนิโคหลับครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าได้อยู่นะครับคู่นี้ครับข้อเสียคนละอย่างเลยครับโจนาธาน แฮกเกอร์ตี้ท้องไม่ค่อยดีครับ และทางด้านนิโค คาริโลขาก็ไม่ค่อยดีครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าไม่กล้าวิจารณ์ครับ กลัวโดนด่า มีหลายมุมมอง คอยดูอย่างเดียวครับท่าน อาจื๋ยแอดมินว่าครับเราวิจารณ์หน่อยก็ได้ครับ ความคิดเห็นของเรามันสุดยอดนะครับสำหรับการวิเคราะห์นักวิเคราะห์ภูธรครับ ถือว่าเป็นการคุยกันแลกเปลี่ยนเอาสนุกเฮฮากันครับ มาในคอมเมนต์ต่อมาเลยครับ คู่นี้ถ้าเจอกันในกติกามวยไทยครับ นวมเล็กเป็นไปได้หมดครับทำให้คนต่อยมั่วๆ ขอแค่โดนก็ดูเก่งครับ ถ้ามวยไทยนวมใหญ่ 8 ออนซ์แฮกเกอร์ตี้กับนิโค มองว่าน่าจะชนะแบบน็อกน้องโอก็ได้ครับ ท่านต่อมาครับบอกว่านิโคคาริโลมา ONE Championship เพื่อไล่ล่าโจนาธานแฮกเกอร์ตี้โดยเฉพาะเลยนะครับ แชมป์กระเด็นอย่างแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ครับ ท่านต่อมาครับบอกว่านิโคคาริโลยังอ่อนดอยครับ มือไม่ถึงแฮกเกอร์ตี้หรอกครับ บอกได้เลยครับ ชนะน้องโอแบบฟลุกๆครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าคู่นี้ครับนิโคยังห่างชั้นแฮกเกอร์ตี้ครับแฮกเกอร์ตี้เหนือกว่าครบเครื่องกว่ากดน็อกได้อย่างแน่นอนครับ ท่านต่อมาครับบอกว่ามีโอกาสเปลี่ยนแชมป์สูงมากครับคู่นี้ ผมว่าถ้าเกิดว่าโค่นน้องโอได้แบบนี้ครับ งานนี้ถ้าเจอกันแฮกเกอร์ตี้โดนแน่นอนครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เหนือกว่าทุกอย่างครับนิโคคาริโลได้ใหญ่อย่างเดียวครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าชกแบบตอนเจอกับน้องโอ มีโอกาสเสร็จแฮกเกอร์ตี้ครับแฮกเกอร์ตี้พลาดมีโอกาสเสียแชมป์โลกครับ ผมมั่นใจว่าป้องกันแชมป์โลกได้สำเร็จแน่นอนครับ ถ้าเจอกันครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าผมมองว่าโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เหนือกว่า 1-1.5 ขั้นครับ แต่หมัดมวยของมันโดนกันได้ครับ ส่วนตัวอยากให้ซุปเปอร์เล็กขยับเวทขึ้นมาแล้วก็ปะทะแฮกเกอร์ตี้ครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าคู่นี้นิโคคุณสู้ได้สบายครับ ผมมองว่าในตัวคุณต้องดีกว่าโจนาธานแฮกเกอร์ตี้มากกว่าครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าโดนโจนาธานแฮกเกอร์ตี้น็อกอย่างแน่นอนครับ วันนั้นถ้าน้องโอกัดฟันเดินหน้าเตะขาต่อเดี้ยงไปแล้วครับนิโคครับ ท่านต่อมาครับบอกว่านิโคคาริโลตัวใหญ่กว่าแข็งแรงกว่าครับ เคยเห็นตอนลงนวมด้วยกันแฮกเกอร์ตี้แทบทำอะไรไม่ได้เลยครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าจัดไปครับ อาจจะผ่านไฟต์ล่าสุดที่เจอกับน้องโอ มาแบบทุลักทุเล แต่มันก็เห็นกันอยู่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นิโค go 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 ท่านต่อมาครับบอกว่าใหญ่กว่าไม่ได้แปลว่าจะเก่งกว่า ฝีมือตอนนี้ยังสู้โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ไม่ได้ อาวุธต้องหลากหลายกว่านี้ครับนิโคคาริโล ท่านต่อมาครับบอกว่าไม่ลองก็ไม่รู้ครับว่าชั้นไหนไม่รู้แต่ก็ต้องวัดกันครับ ดูว่าผมว่าสู้ได้นะครับ แค่ได้สู้หรือไม่ได้แค่นั้นครับ ก็ต้องลองดูครับ อยากดูครับคู่นี้ ท่านต่อมาครับบอกว่าโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ณตอนนี้พีคสุดมากครับ ตอนนี้ยากที่จะหาคู่ต่อกรเขาได้ครับ ท่านต่อมาครับบอกว่านี่มันศึกชิงเจ้าสหราชอาณาจักรกันเนี่ย ท่านต่อมาครับบอกว่ายังห่างชั้นโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับ ต้องทำฟอร์มอีกหน่อยครับ คราวที่แล้วหวิดยางแตกเจอโจนาธานแฮกเกอร์ตี้หนักครบเครื่องโดนสอยร่วงแน่นอนครับนิโคครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่ครับ คนนี้เหมาะที่สุดครับสำหรับการชิงแชมป์อาจจะเปลี่ยนมือมีดีทั้งคู่ครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าสู้ไม่ได้หรอกครับ ห่างชั้นกันเยอะมากครับ ยกแรกคุณยังเจ็บขาเลยครับนิโค ร่างกายคุณต้องแข็งแกร่งกว่านี้ครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าตามความคิดเห็นของผมนะครับนิโค คาริโลยังห่างชั้นโจนาธานแฮกเกอร์ตี้อีกเยอะครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าผมว่าน่าจะไม่ถึงยก 2 นะครับยางระเบิดก่อนครับคู่นี้ ขนาดที่เจอกับน้องโอยังเกือบไปแล้วครับ ยังดีที่น้องโออายุเยอะแล้วครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าผมมองว่านะครับผ่านยากมากครับ ถึงจะทนหมัดแต่อาจเข้าไปไม่ถึง เพราะแฮกเกอร์ตี้เป็นมวยถีบไวแขนก็ยาวกว่า ถึงตัวจะเตี้ยกว่าหน่อยครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าโจนาธานแฮกเกอร์ตี้จะโดนลูกหนักบดเอาครับ ถ้าเกิดว่าคู่นี้ครับ โดนต่อโดน ผมมั่นใจว่านิโคทนของแฮกเกอร์ตี้ได้อย่างแน่นอนครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ไวกว่าครับ เข้าออกเร็ว จุดอ่อนท้องเปราะนิโคเสริมยางไม่งั้นยางแตกแน่นอนครับ ก็ถือว่าจบไปแล้วครับสำหรับคอมเมนต์ทัศนคติของพี่แฟนมวยครับ ถ้าเกิดว่า 2 คนนี้ได้ชิงบัลลังก์ในกติกามวยไทยกันจริงๆครับ ถึงแม้ว่านิโคคาริโลครับจะไม่ได้อยู่ใน choice ที่บอสชาตรีให้ทุกท่านได้เลือกใน 5 choice นั้นนะครับ แต่ซึ่งความเป็นจริงแล้วครับแอดมินก็คิดว่านะครับที่บอสชาตรีถามก็อาจจะเล็งเห็นตอนที่เจ้านิโคนั้น ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราก็คิดบวกกับแง่วงการมวยของเราครับ ไม่ต้องไปคิดเยอะอะไรมากมายครับสำหรับคู่นี้แอดมินคิดว่าได้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ ก็ถือว่ามุมมองแตกต่างกันไปต่างๆ นานาครับ ก็ต้องรอรุ้นรอเชียร์กันไปครับ ว่าจะเกิดขึ้นจริงๆไหมครับสำหรับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ